ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม Kim Gamer นะครับ เดี๋ยวผม Kim Gamer นะวันนี้ผมก็จะพาไป เอาไหนโอเค เดี๋ยว ผมขอเปิดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ก่อนจะมาทำซันจิขาดำ V2 นะครับ เปิดเสียงโอเค ประมาณนี้แหละ นี่ครับซันจิขาดำ V2 ก็นี่ครับตั้งให้มาร์ทเนี่ยครับ ถึง450นะครับ พอถึง450ก็ตามผมมาเลยนะครับ พอถึง450ก็ต้องเก็บเงิน เมรีไม่ใช่เมรีน่าจะเมรีนี่แหละ 2,500,000นะครับกับเงินม่วง 5,000 เงินม่วงนะครับ เงินม่วงจะเอาเงินแดงไปแลกก็ได้นะครับแลกอยู่ อะไรเนี่ย โอ้ ไม่นะเดี๋ยวไปโอเค แลกอยู่โรงงานนี่อยู่ โรงดันนะครับจะแลกก็ได้ ตอนนี้ผมมี400กว่าแล้วเงินแดงเดี๋ยวผมจะไปแลกให้ดู เดี๋ยวขอเรียกกันนะครับ ประมาณนี้แหละ ถ้ามาถึง450ก็ไปได้นะครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไป แลกเงินม่วงก่อนแล้วกันก่อนที่จะไป ตามผมมาเลยนะถ้าใคร อยากไปตามผมมาเลย ถ้าใครอยากแลก นะครับต้องเข้าไปในนี้นะในโรงดัน นะครับก็ทำตามผมเลยนะ ครับแดง น้ำเงิน เขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับ แดงน้ำเงินโอเคนี่ครับนี่ครับสี3 A 4 4 4 4สีนี่เลยนะ แล้วก็นี่ครับ เลี้ยวทางนี้ ก็ไปเข้าไปในนี้เลย นะพอเข้ามาแล้วก็จะเห็นด้านบนนะครับนี่ ขึ้นไปสุดๆขึ้นไปสุดๆนะครับเดี๋ยวเราจะมา วัดโอ้นี่เซิร์ฟโรนลืม นะครับก็จะมาเจอกับตัวนี้นะครับนี่ มันเขียนว่าเกดี้ เกดี้เอฟน่าจะใช่และอาจจะอ่านถูก นะครับกดครับคุยไปนะครับ นะครับมี500 fragment กับ 1,500 fragment นะครับผมจะเลือกแลกเป็น 1,000 นะเพราะว่า นี่ไงนะครับ 1,500 fragment ก็จะ 100เงินแดงนะครับ ครับแรกอีกอันหนึ่งจะเป็น5,000นะครับเป็น5,000นะครับเอา6,000เลยเนาะ มันเป็น6,000เนี่ยจริงแล้วมันต้องใช้5,000ครับแต่แรกมันได้6,000ครับไปเลย ครับตามผมมาเลยนะถ้าแรกแล้วไปซื้อ ถ้าเราจะไปซื้อเนี่ยของเราต้องเอาซันจิขาดำไปด้วยนะครับอย่าเปลี่ยนนะถ้าครบ450เราอย่าเปลี่ยนถ้าอยากได้ V2 อย่าเปลี่ยนต้องเอาไปด้วยถ้าไม่เอาไปด้วยมันจะไม่ได้ ฟรึบ ไปเกาะดิสนีย์ ตามผมมาเลย ตรงเกาะมันจะอยู่ตรงข้ามแล้วก็ข้างๆกับเกาะ เกาะหิมะนะครับเกาะดิสนีย์ มันชื่อว่าเกาะอะไรไม่รู้แต่ผมจะเรียกว่าเกาะดิสนีย์มันคล้ายๆเกาะดิสนีย์ดี <coughs> เสียงผมอะไรก็ไม่รู้ทุก ซื้อไปต่อเลยนะครับมันเห็นไหมครับเกาะดิสนีย์อยู่นู่น ไปเลย ไปสิโอเคสวย ครับเกาะดิสนีย์ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมจะมาสอนนู่นสอนนี่สอนนั่นแล้วก็สอนนู่น สอนนะสอนเปิดผิด ของมันจะอยู่ตรงข้างๆกับเกาะหนวดดำเลยนะครับไอ้ตรงข้ามกับเกาะหนวดดำเลย ตรงข้ามทั้งสองเกาะเลย ไปเลยครับนี่ครับเนี่ยเข้าไปในนี้เลยนะ ครับลืมบอกนะครับถ้าเราจะเข้าไปนะครับเราต้องไป ตีบอสนะครับเนี่ยครับเนี่ยบอสตัวนี้นะครับตีบอสนี่ของมันจะ drop ง่ายก่อนนะครับ drop กุญแจ ถ้าตีบอสเราจะ drop กุญแจสีฟ้าก็มาเปิดนี่นะครับนี่ครับต้องมาเปิดกุญแจสีฟ้าแล้วก็คุยกับ Zero Two นะครับนี่ น้อง Zero Two ถ้าเราเปิดได้กุญแจสีเทานะครับก็มาแลกเป็นดาบเรียนโงคุนะครับนี่ ครับของไม่ใช่กล่องนี้เพราะว่าผมเอาไปแล้ว อยากตีครับเนี่ยแต่ผมไม่กล้าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โห เพื่อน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 จริงเหรอเพื่อนจัดเราก็ต้องจัดตามนะครับ โอ้โห เจนเจนเจน มันทหารเรือ ไม่ได้เอานั่นมาด้วยสิ อะไรเนี่ย เจนเจนเจน เซิร์ฟรวมเนี่ยมันเถื่อนจริงเลยนะครับนี่แต่เขาอาจจะมาช่วยเราก็ได้หรือว่าเขามาตีเล่นๆ โอ้โห ไหนนะโอเค ครับ เดี๋ยวเราตีให้ดูก่อนนะว่ามันจะดับกุญแจอะไร ปึ๊บเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปกุญแจด้วย โอ้โหเปลี่ยนเอาดาบมาผิดเพิ่งตีสมองไปแล้วเพิ่งได้ดาบสมอง เพื่อน ไม่นะ โอ้โห นี่ครับได้กุญแจครับนี่ครับได้กุญแจแล้วครับนี่ ผมจะดับตรงนี้นะครับนี่เขียนว่า ลิปลาลี่น่า จะอ่านถูกอยู่มั้งครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับได้กุญแจสีอะไรเอ่ยเอ้ยฟัง ขอเปลี่ยนมุมก่อน ซุปโอเคครับนี่ ได้กุญแจสีครับเนี่ยครับสีฟ้านะครับ
Okay.
มองโอเค เนี่ยคนเราจะได้กุญแจสีฟ้านี้นะครับนี่ ถ้าเราได้กุญแจสีฟ้าอย่างนี้เราก็มาเปิดนี่ครับเปิดนี่ประตูนี้เลย ถ้าผมจำไม่ผิดตอนอัปเดตมาแรกๆเหมือนมันจะโซเข้าไปได้นะครับโซเข้าไปได้ โซเข้าไปได้แต่ไม่รู้ว่าจะคุยได้ไหม เนี่ยเปิดพอเปิดมาปุ๊บก็มาคุยกับน้อง Zero Two กันเลย โอ้ยเสียง นะครับมาคุยกับน้อง Zero Two ฟ้า ฟ้านี่ครับนี่ครับต้องพอครบแล้วก็เนี่ยครับพอครบ mastery 400นะครับก็มาแลกนะครับเอง ใช้เงิน2,500,000กับ fragment กับเงิน fragment นะครับเงินม่วง 5,000 ครับก็แลกไปเลยนะครับ จริงนี่ครับได้แล้วครับซันจิขาดำ V2 ครับ ผมจะตีเร็วกว่าซันจิขาดำ V1 นะครับ ฟับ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  เดี๋ยวเราจะมาให้ดู skill การเตะมันนะครับ 1 2 3 1 2 3ครับซ้ายขวาแล้วก็ตีลังกาซ้ายขวาหมุนแล้วก็ตีลังกาซ้ายขวาหมุนตีลังกา นี่ครับเงิน <laughs> สงสารเงินเลยเงินเหลือ200,000 20,000เหลือ200,000 200,000เงินเหลือ200,000กับ fragment 1,000เอาเดี๋ยวเราจะไป นี่ไง เดี๋ยวเราจะไปดู skill เลยนะครับ นี่มันใช้ mastery เท่าไหร่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน ผมว่าถ้าผมตีบอสสักตัวหนึ่งอะรับรองว่าเครื่องผมต้องแบบค้างกันนอน เพราะว่ามันแบบมันฟาร์มไงครับ skill มันเท่าไหร่นะ โห skill สุดท้าย400 100โอ้โหแต่ละอันเนี่ย ใช้ได้เลยครับ เรียงเลย1 2 3 4มีบอสอะไรให้เกิดบ้างเอ่ยเดี๋ยวจะไปลองหาบอสดูนะ อาจจะมีอะไรให้เกิดเดี๋ยวก็ไปตี ส่วนใครจะมาปรับยูรุขาวกับเขียวก็มาปรับตรงนี้นะครับนี่ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้ยังนะยูรุขาวกับ ของมันจะมาปรับยูรุขาวกับเขียวขาวกับเขียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยมาปรับเนี่ยครับไม่ได้ แสดงว่าผมยังไม่มียูรุแน่นอนเลย เห็นใน TikTok ว่ามันปรับได้ ฟูจิโทระเกิดอย่างเนี้ยจะไปลองไปตีดู ผมใช้2-3ใช่ไหมวะ2-3วันนี่แหละครับซันจิขาดำผม450ผมแบบตั้งใจฟาร์มเพื่อคนดูเลยนี่ถ้าผมไม่ตั้งใจเนี่ย ปั๊บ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 ตีลังกา ยังไม่เกิดเลยฟูจิโทระสโมกเกิดอย่างมันเนี่ยดูก่อน บัตรอีกแล้ว ไปเลย P L Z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  อะไรเนี่ยช่องอะไรเนี่ยช่างแอร์ป่ะเนี่ย ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ขอให้เกิดขอให้เกิดสโมเกอร์ปึ๊บอุ้ยเซย เฮ้ยท่านผู้ชมครับมันเกิดจริงๆเลยนะเนี่ย เอาโอ้โห ขอให้เปลี่ยน skill ดาบก่อนดีกว่า ผมกลัวผมตายคานี้ไปเป็น skill ดาบก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาไปผมเปลี่ยนไปเป็นดาบวาโดก่อนนะเดี๋ยวผมมาสักครู่นะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้มีคนตีสโมกพอดีเลย ขอตีขอตีขอตีด้วยขอตีด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมีคนจะมาตีผมใจเย็นดิเพื่อนใจเย็น เราขอตีสโมกด้วยเพื่อน โอ้โหขอตีด้วยขอตีด้วยไม่ได้อย่าขี้แพงดิ ตีด้วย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  ไหนสโมกไหน สวย โอ้ผมจะได้ skill วะเนี่ยขอ skill ขอ skill สวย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 โอ้โหใจเย็นใจเย็น เพื่อนเราขอตีสโมกหน่อยเพื่อน สวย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  โอ้ยเพื่อนเราใจดีนะน้อง ไม่จะตายจะตายจะตาย เพื่อลาก่อน เฮ้ย ขอได้ skill ขอได้ skill อยากได้ skill คนทุกคนว่าผมจะได้ไหมครับทุกคนเฮ้ยได้ผมได้ skill โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วเข้าหัวด้วย ทุกคนครับ ท่านผู้ชมดูสิครับว่าผมเครื่องผมเป็นยังไงครับมันจะแบบ มันจะถึงเวลเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูกันโอ้โหเครื่องผมค้างเลยท่านผู้ชมเครื่องผมค้างเลยไปหาค้างแล้ว โอ้เวล100ว่ะทุกคน เวล116นะครับ เวลจะถึง skill หนึ่งครับฟึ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 บ ฟึบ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  ถือว่าใช้ได้นะครับผม ฟับฟับฟับ skill ปึ๊บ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  อะไรงานการสร้างจริงๆ ฟืบ เดี๋ยวผมจะลองไป เดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ของไอ้ดัสเอดัสไม่ใช่มาเขียนว่าดัสใช่ไหมเนี่ย ดัสสเต็ปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ทั้งหมดหมดเลย เดี๋ยวผมถ้าผมถึงแบบ skill หมดเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับ วันนี้ผมเพิ่งได้ผมมาสอนได้เฉย มานี่มานี่ ก่อนจะโชว์เดี๋ยวโชว์ skill หน่อยนะกัน skill กำแพง นี่ถึงกับอึ้งอ่ะ ตีตี ตีโอ้มันเพิ่มเยอะจังเนี่ย อ๋อรู้แล้ว ถือว่าใช้ได้ นี่19โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม วี ปุ๊บปึ๊บ